สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนจ้า สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเปิ้ลจะมาแกงเห็ดรวมมิตรนะคะ พี่น้องมาเบิ่งกันจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักคะหรือว่า ชะอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ต้นหอม ผักอีตู่ อันนี้ก็สิ อ่า มะบวบเนาะพี่น้อง เห็ดเฟือง อันนี้เป็นเห็ดขาวพี่น้อง นี่จะเป็น แป้งพี่น้องแป้งมันเนาะค่ะเนาะ แทนข้าวเบื่อเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำยานาง ยานางที่ว่าสาวเปิ้ลย่องเองค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ้ามาแกงกันเลยจ้า มาจ้ะพี่น้องสาวเปิ้ลก็จะได้เอา น้ำยานางเนาะค่ะเนาะลงไปก่อนเลยจ้า เขียวค่ะขนาดเลยจ้ะพี่น้อง อ่ามันนอนก้นเนาะค่ะเนาะน้ำยานางนอนก้น ลงไปเลยนะคะเนาะ เสียบปลั๊กพี่น้อง นี่ก็จะเป็น หอมแดงเนาะแล้วก็ ตะตะไคร้พี่น้องหอมแดงตะไคร้มะพริกเนาะค่ะเนาะเปิ้นได้ตำรวมเข้ากันเนาะ ใส่เลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้ รอให้อันนั้นหม้อเดือดก่อนจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า จะเปิ้นจะเอาเห็ดลงเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดลงก่อนจ้ะ ลงไปเลย บวบเนาะพี่น้องใส่น้ำกันเลยเนาะ เสียงรถ หลายหลายพี่น้องอยู่นี่ สาวเปิ้ลจะรอให้หมากบวบแล้วก็เห็ดสุกก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วจั่งมาปรุงกันจ้ะพี่น้อง มาจ้ามาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้ สาวเปิ้ลจะใส่กะปินำเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย มันจะหอมค่ะพี่น้อง กะปินิดนึงจ้ะ ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะ ใส่ลงไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันแซ่บก็ใส่ลงไปโลด มันสิเป็น ปลาแดกใส่นิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวมันจะเค็ม แบบนี้นะจ๊ะ หอมขนาดเลย ขอชิมก่อนพี่น้อง วันนี้เราก็ เอาน้ำอันนี้ใส่เนาะ น้ำข้าวเบื่อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีข้าวเหนียวเนาะ สาวเปิ้ลก็เลยเอาน้ำ แป้งนั่นนะ แป้งมันเนาะค่ะเนาะ ให้มันเหนียวนึบๆพี่น้องจัง จังเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ต้องเป็นจั่งซี้พี่น้อง วันนี้เราก็จะเอาผักลงเลยเนาะ ก่อนจะเอาลงเราต้องปิดไฟก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผักเรามันจะ สุกเกินไปเนาะค่ะ สาวเปิ้ลก็คนให้ <coughs> แป้งสุกก่อนพี่น้อง ขอเติมน้ำปลาแดกนิดนึงพี่น้อง มันบ่เจ้มจ้นพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อืม หอมหลายหอมหลาย ชิมอีกก่อน โอเคพี่น้อง แซ่บแล้ว วันนี้เราก็จะเอา ปิดไฟกันเลยจ้ะพี่น้องปิดไฟก่อน เอานี้ลงไป ผักเน่าชะอมหรือผักคะ เรียกได้เบิดพี่น้อง จะเอิ้นจั่งใดก็ได้เนาะ แล้วก็ ผักอีตู่ลงไป นี่ก็ต้นหอม หรือว่าผักบัวเราเนาะค่ะ ลงไปเลย นี่ค่ะพี่น้อง น่าทานบ่คะพี่น้องจ๋า บ่เฮ็ดผักให้มันสุกหลายพี่น้อง อืม เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า